ใครที่อยากจะลดน้ำหนักต้องฟังคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะครับเบิ้มจะมาแชร์วิธีการลดน้ำหนักนะครับจาก เจ็ดสิบสี่ ลดลงมาเหลือ หกสิบสอง นะครับภายในเวลาแค่ สาม เดือนเท่านั้นนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ได้อ้วนมากนี่ก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเบิ้มเองเบิ้มเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมฮะแล้วก็พอเรามีน้ำหนักที่มันเยอะขึ้นเนี่ยมันจะดูแบบมันจะดูแบบกลมๆแบบเออเหมือนลูกขนุนอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูตัวกลมๆตัวตันๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเคลื่อนไหวร่างกายอึดอัดแต่งตัวออกงานหรือไปไหนใดๆมันจะรู้สึกแบบ ทุเรศตัวเองอ่ะเออแล้วก็คนรอบข้างก็จะมาแบบ คอมเมนต์จะมาแบบ complain เยอะมากว่าเฮ้ยควรลดแล้วนะควรลดแล้วนะแล้วตอนนั้นยิ่งไว้ผมยาวอีกมันดูแบบมันดูอ้วนเพละดูสกปรกไปหมดเลยนะครับ
มันดูอ้วนเพละดูสกปรกไปหมดเลยนะครับ
จากนั้นก็ตัดสินใจเริ่มเริ่มต้นเลยนะก็คือ search ข้อมูลเข้า YouTube ดู Google ดูทุกวิธีต่างๆว่าวิธีลดความอ้วนที่ได้ผลแบบรวดเร็วเนี่ยเขา เอ่อมีวิธีอะไรกันบ้างสุดท้ายเลือกวิธีที่ออกกำลังกายครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะฮะเริ่มต้นจากการเต้นอ่ะเต้นเอ่ยปั่นจักรยานเอ่ยวิ่งเอ่ยทำทุกวันนะฮะทำเช้าทำเย็นทุกอย่าง ถามว่าน้ำหนักลดจริงไหมลดครับลดอยู่ประมาณสามกิโลจากเจ็ดสิบสี่เหลือเจ็ดสิบเอ็ดครับตอนนั้นซึ่งรู้สึกว่า ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มท้อครับเพราะมันไม่ลดเพิ่มเลยคือมันลดแค่สามกิโลนั้นน่ะแล้วก็ ไม่เพิ่มอีกแล้วอ่ะต่อให้ออกกำลังกายหักโหมกว่าเดิมหนักกว่าเดิมอีกจนรู้สึกว่าร่างกายมันแบบ มันเหนื่อยอ่ะมันท้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเหนื่อยอ่ะมันท้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลย หาวิธีใหม่อีกอ่ะดู search YouTube Google อะไรไปเรื่อยๆจนไปเจอวิธีเอ่อ ลดอาหาร ลดอาหารตอนนั้นก็เอ่อกินข้าววันละมื้อกินแบบน้อยมากทานข้าวแบบแค่แบบครึ่งทัพพีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็กลับนี่แทบแบบนิดเดียวคือเอาง่ายๆคือแบบจากปกติกินของจาน สามมื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เหลือแค่แบบวันละมื้อแล้วก็วันละนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยจนตอนนั้นนะต้องพกยาดมเนี่ย ต้องพกยาดมแบบเนี้ยติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่า เวลาไปไหนมาไหนรู้สึกเหมือนตัวเองจะเป็นลม
เหมือนตัวเองจะเป็นลม
คือไม่มีแรงหมดเรี่ยวหมดแรงมากๆเลยนะครับไปเจอเพื่อนเนี่ยก็ต้องแบบดมยาดมตลอดเวลาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าน้ำหนักตอนนั้นลดไปกี่กิโลรู้ไหมฮะลดไปประมาณหก ตีว่า หกเจ็ด กิโลได้ละตอนนั้นใช้เวลาไปเกือบแบบเกือบเดือนเดือนกว่าแล้วนะลดได้แค่หกโลอ่ะทีนี้ มานั่งคิดคิดดู คือเรารู้สึกว่า น้ำหนักมันยังไม่ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้อะคือจริงๆเป้าหมายที่วางไว้คือกะจะลดให้ได้สักประมาณสิบโล อย่างน้อยนะครับ ท้ออีกแล้วท้อระลอกสองท้อระลอกสองตอนนั้นท้อเอ่อเข้าเดือนที่หนึ่งครึ่งเข้าเดือนที่หนึ่งครึ่งละก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันต้องมีวิธีอื่นๆดีที่มันแบบลดได้เพราะว่าเท่าที่ไปดูใน Google ไปดูใน YouTube เนี่ยเขาลดกันได้เป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ โลเลยอ่ะนี่เราทั้งลดอาหารทั้งออกกำลังกายทำไมมันถึงแบบลดได้แค่แบบหกโลอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เอาใหม่ เอาใหม่ตั้งหลักใหม่ ตอนนั้นก็กับเอ่อไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่แบบว่าเอ่อลดแป้ง เราก็พยายามอ่ะลองลดแป้งก็คือแทบไม่กินข้าวเลยแต่กินอย่างอื่นคือเราไม่กินข้าวไม่กินอะไรที่เป็นแป้งเลยนะครับแต่ว่ากินอย่างอื่นเนื้อสัตว์ผักต่างๆเนี่ย ทานหมดเลยยกเว้นแป้งช่วงนั้นรู้สึกว่าไม่มีแรงเหมือนกันไม่มีแรงแบบต้องพกยาดมตลอดเวลา แต่ว่าน้ำหนักลดลงฮะลดลงสักประมาณ แปดโลอะไรเงี้ยเออก็เริ่มเริ่มเริ่มดีใจแต่ว่ารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีความสุขเพราะว่ามันหิว
มันหิว
คือแป้งเนี่ยมันให้พลังงานใช่ไหมครับพอเราไม่ได้ทานแป้งเนี่ยมันก็แบบเหมือนกับเราขาดพลังงานไปก็เลยแบบ ไม่ work ว่ะลองไปเจอวิธีสุดท้ายนั่นก็คือการเขาเรียกว่าการทำ ไอ เอฟ หรือว่าการควบคุมการทานอาหารแบบสมมุติว่าแปดชั่วโมงนี้คือกินไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะคือไม่ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องลดแป้งไม่ต้องลดอาหารไม่ต้องลดอะไรเลยใช้ชีวิตปกติเลยเพียงแค่จำกัดเวลาการทานอาหารของเราก็ตื่นเก้าโมง ทานอาหารเช้าประมาณสักสี่โมงทานอาหารเย็นกินแบบเต็ม steam เลยนะครับทั้งมื้อเช้ามื้อเย็นเนี่ยกินปกติเลยแต่ไม่ได้เยอะโอเวอร์นะครับกินก็แบบจานนึงอะไรอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวข้าวอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยหรือทำกับข้าวกินเองเนี่ยกินได้หมดเลยแต่หลังสี่โมงเย็นเนี่ยเราจะไม่ทานอะไรอีกนั่นหมายความว่าเราจะไม่กินข้าวไม่กินอะไรเข้าไปเลยจนกว่าจะถึงเก้าโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ซึ่งทำแบบนี้ มาเรื่อยๆนะครับ โดยที่แบบแทบไม่ต้องออกกำลังกายเลยแทบไม่ต้องแบบลดแป้งไม่คือใช้ชีวิตปกติเลยอะแต่แค่แบบว่าเออทานอาหารให้แบบ จำกัดเวลาควบคุมเวลาในการทานอาหารนะฮะ น้ำหนักลดพรวดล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 ดจนลดถึงแบบสิบโลสิบเอ็ดโลอะไรอย่างเงี้ยเออลดเยอะมากจนรู้สึกเอ้ยเราเริ่มพอใจกับกับน้ำหนักของเราละรู้สึกมีความสุขกับกับน้ำหนักละแล้วก็รู้สึกมีแรงด้วยรู้สึกเออไม่ต้องแบบเออใช้ยาดมไม่ต้องแบบเดินไปไหนแล้วดูแบบหมดเรี่ยวหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบเหมือนใช้ชีวิตปกติเลยแล้วก็ไม่โยโย่ด้วยแบบ กล้ามเนื้อต่างๆก็ดูไม่เหี่ยวอะฮะเพราะว่าเราออกกำลังกายก่อนหน้านั้นมาไงดังนั้นถ้าให้มาสรุปเลยเนี่ยว่า ว่ามีเทคนิคอะไรในการลดน้ำหนัก ที่ได้ผลจริงๆเลยนะก็คือสูตรสุดท้ายเนี่ยก็คือทานปกติเลยครับ จะสองมื้อสามมื้อก็แล้วแต่แต่ว่าหลังสี่โมงเย็นไม่กินอะไรเลยคือใช้ชีวิตแบบเหมือนเหมือนพระเออเหมือนพระภิกษุอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามื้อเย็นหลังจากมื้อกลางวันไปแล้วเราจะไม่กินอะไรละอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งถามว่าแรกๆก็หิวนะแต่พอพอฝึกไปเรื่อยๆมันก็ชินนะครับจนแบบทุกวันนี้ก็ไม่กินอะไรหลังสี่โมงเย็นอาจจะมีเลทบ้างนะแบบอาจจะเลยไปถึงหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็จะไม่มีละเออซึ่ง ชีวิต happy มากอ๋อแล้วก็อยากฝากไว้อีกอย่างหนึ่งว่ากาแฟดำอะครับสามารถช่วยได้เยอะมากคือตอนนั้นไปดูข้อมูลมาเขาบอกว่ากาแฟดำเนี่ยจะช่วยในการเผาผลาญพลังงานได้ดีใช่ไหมครับจริงๆเป็นคนติดกาแฟอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นจะกินแบบพวกลาเต้พวกเอ่อกาแฟที่มีครีมมีนมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกาแฟดำหรือ black coffee หรืออะไรก็ได้นะฮะที่แบบไม่ใส่น้ำตาลเลย ก็ชงกินทุกวันหลังอาหารมื้อแรกทั้งหมดเนี่ยลดไปเกือบสิบสองกิโลนะฮะสิบสองกิโลจากเจ็ดสิบสี่เหลือหกสิบสองซึ่ง มีความรู้สึกว่า ชีวิต happy ขึ้นมากหลังจากที่เราทำได้นะครับก็อยากฝากเพื่อนๆหรือว่าทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้นะครับใครที่ท้อในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยคือหลายคนน่ะถ้าเกิดเรื่องอดอาหารเนี่ยไม่ค่อยท้อเท่าไหร่แต่ว่าออกกำลังกายเนี่ยอาจจะท้อหลายคนไม่ชอบออกกำลังกายเบิ้มบอกได้เลยนะครับว่าที่เบิ้มประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายเลยนะที่ได้ผลจริงๆก็คือควบคุมการทานอาหารให้เป็นเวลา เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นคุณอยากทานอะไรคุณทานเลยอยากกี่มื้อก็ได้แต่หลังจากสี่โมงเย็นจนถึงเก้าโมงเช้าของอีกวันหนึ่งจะต้องไม่ทานอะไรเลยนะครับทานน้ำปกติหรืออาจจะผลไม้บ้างเล็กน้อยหรือนมก็ได้นะฮะแต่ว่าพยายามอดใจห้ามใจตัวเองให้ได้ว่าถ้าเราหิวดึกๆเราจะไม่ลุกขึ้นมาทานอาหาร พอมันฝึกจนชินสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราเข้าที่อ่ะร่างกายมันจะเข้าที่เข้าทางมันก็จะรู้สึกว่ามันก็จะไม่หิวไปโดยอัตโนมัตินะก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้สูตรนั้นอยู่ เอ่อบางทีก็อาจจะเกเรนิดหน่อยนะครับอาจจะกินแบบกินเยอะบ้างวันไหนหิวกินเยอะบ้างกินของหวานบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็พยายามควบคุมอ่ะแป้งน้อยหน่อย กินเนื้อสัตว์เยอะๆกินผักผลไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับออกกำลังกายบ้างช่วงนี้ก็โควิดก็ใส่แมสแล้วก็ปั่นจักรยานรอบซอยอะไรเงี้ยก็ถือว่า น้ำหนักก็ก็ไม่ลงไปกว่านี้แล้วก็ไม่เพิ่มไปกว่านี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบสองอะไรเงี้ยบางวันก็ตื่นเช้ามาอาจจะแบบหกสิบเอ็ดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ไม่อยากให้ผอมไปกว่านี้ละ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อ คนที่อยากผอมเนี่ยจะได้ผอมกันทั่วหน้านะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เบิ้มมาแชร์เนี่ยไม่ได้มาจากทฤษฎีใดๆนะฮะมันเป็นประสบการณ์ที่เราทำแล้ว ประสบความสำเร็จเราก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆเอ่อลองเอาไปใช้ดูบางคนอาจจะออกกำลังกายแล้วได้ผลบางคนอาจจะลดแป้งลดน้ำตาลแล้วได้ผลหรือบางคนอาจจะแบบควบคุมอาหารเหมือนที่เขาเรียกว่า ไอ เอฟ ใช่ไหมเอออันนั้นอาจจะได้ผลก็อยู่ที่อยู่ที่แต่ละคนด้วยนะครับดังนั้น มีประโยชน์ไปแชร์ไปกดติดตามทำให้ทุกคนหุ่นดีกันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแรกคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เบิ้มอยากจะมาแชร์ให้ความรู้กับทุกคนแล้วก็ถ้า เกิดเพื่อนๆคนไหนมีคำถามใดๆนะฮะสามารถถามมาได้ตลอดเวลาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยนะครับจะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามเลยยังไงก็ฝากเบิ้มคุงน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณครับ